Body bang.
แล้วเราก็จะไปในขั้นต่อไปกันเลยค่ะคือการแต่งตาแปรงหัวพุ่มบานๆแบบนี้ ในการลงสีอ่อนที่สุดก็คือแบบสีชมพูอ่อน อันนี้ <laughs> เป็นของอะไรไม่รู้อะแบบมันพังไปแล้วอะแล้วก็วนๆแล้วก็เคาะออกนะคะ เพื่อที่มันจะได้ไม่มีสีตกลงมา แล้วก็ทาที่ตาแบบให้ทั่วเปลือกตาเพื่อเป็น base ก่อนนะคะ เป็น base ตาของเรานะคะ ของมีคาร่าสีนี้นะคะ เบอร์1สตรอเบอรี่เราก็จะใช้เป็นสีชมพูอันนี้ทาไปทั่วเปลือกตาก่อน ลงเบาๆนะคะอันนี้สีชัดมากแบบสีชัดมากๆ ก็เลยแบบลงเบามาก เพื่อเป็น base ตา ต่อไปนะคะก็จะใช้เป็น palette ของ Coco Venus สีตรงนี้นะคะนี่ชมพูอมแดงแบบตรงเนี้ยโอ้ยอาจจะตกใจนะคะ ตอนที่เราเริ่มทำแบบโอ้ยสีเข้มจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบทุกคนคะตอนที่มันเสร็จแล้วอะมันจะสวยค่ะ ตอนที่มันทุกอย่างมันเสร็จแล้วอะตอนที่เราลงทีละอย่างมันอาจจะตกใจ แล้วพี่น่าเขาก็จะมีการเน้นที่หางตานะคะแบบเหมือนแบบให้มันฟุ้งๆออกมาแบบนั้นเราก็จะแบบขยี้ขยี้ตรงหางตานิดนึงนะเดี๋ยวค่อยไปเอาแปรงอันเมื่อกี้มาเป็นเพิ่มอ่ะฟุ้งๆคิดว่าตาข้างบนอะเราก็จะใช้สีเดิม สีที่มันเป็นสีชมพูอันนี้ค่ะของนิคาร่าเอามา blend ไอ้ส่วนที่มันแบบที่มันโดดๆอย่างนี้เห็นไหมคะเราก็จะ blend ให้มันแบบส่วนนี้มันแบบเหมือนเป็นรอยต่อที่มันเป็นรอยต่อต่อกันอ่ะเห็นไหมคะเราก็จะมีแปรงหัวเล็กลงใช้สีชมพูอันเดิมเริ่มลงใต้ตามาจิ้มเลยแล้วก็ทาทาทาให้มันกันสองข้างนะคะทาไปเลยเติมสีเดิมสีแดงอันเดิมอันเนี้ยนะคะนิดเดียวนิดเดียว ตรงแบบใกล้ๆโคนขนตาอ่ะใช้แปรงหัวเล็กมากๆมาทาที่หัวตาก็เอาสีแดงอันเดิมของเรานะคะ จิ้มแล้วก็ทาที่หัวตาอย่างนี้เนาะวางให้เข้าตาอ่ะคิดว่าเท่ากันแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำ Dolly Eye เนาะนี่เรา Sweet Mint ข้างหนึ่งก็จะเป็นหัวแบบนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นแบบ shimmer
แต่เห็นปะมันก็มีร่องอันเนี้ย แล้วเราก็จะกรีดลงไปที่ร่อง แล้วเราก็ใช้นิ้วเกลี่ยซะหน่อยหนึ่งเนาะ
เนี่ยค่ะเมื่อกี้เราก็มีการแบบลงสีชมพูเพิ่มแล้วอันเดียวของเราเพื่อเชื่อมสีเข้มที่เราทาไว้เมื่อกี้ด้วยนะสี shimmer เลยเอาไว้ที่หัวตา shimmer สีชมพูอยู่ในกล่องนี้เลยนะ
ก็ใช้มือเรา
cotton bud ที่เป็นแบบหัวแหลมนี้เนาะอันที่มันเกินจากรอยที่เราขีดแล้วก็เช็ดออกเราก็จะเติมสีน้ำตาลใน palette เดิมนี่แหละเข้าไปตรงหางตาตรงนี้เข้าไปตรงนี้เพิ่มความน้ำตาลอ่ะเสร็จ
ก็จะขีดตรงกลางตามานะได้ยินอ่ะเมื่อกี้ได้ยินเขาพูดแล้วก็เติม
ก็จะใช้สีแดงอันเดิมของเรา มาทำให้มันฟุ้งๆ
แล้วก็ไปที่แบบที่
นะคะก็จะลงไปที่แบบ
ตรงกลางตา
นี่
โอ้ยคนตัวออกมา
ขนตาที่แบบ mass มากนะอันนี้ก็คือเป็นแพ็กเกจใหม่ของเขานะคะ เฮ้ย นี่นะคะ หลังจากติดขนตาแล้วก็จะมีความแบบปึ้ง
ติดให้มันชิดโคนขนตาที่สุดนะคะ
วันนี้ไม่ได้กินไลเนอร์เนาะก็จะแบบงานตาก็จะแค่ก็คือ finish look ของเรา